สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับมีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็ในการใคร่ครวญวันนี้นะครับผมก็อยากจะเอาพระคัมภีร์ที่ วันอาทิตย์ที่ฟังเทศน์เพราะว่าเชื่อว่าหลายคน ก็จะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าอยากจะเอามาอธิบายเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพื่อจะให้เราเข้าใจนะครับ วันนี้อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเจ็ดนะครับ สิ่งที่เราจะใคร่ครวญก็คือสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าทรงทำได้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะลูกาบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าทรงทำได้นะครับเรื่องราวในตอนนี้ก่อนที่พระเยซูจะพูดประโยคนี้เนี่ยนะครับ ก็เรื่องราวทบทวนนิดนึงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาดร.แทมก็เทศนาใช่ไหมครับบอกว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นขุนนาง เขาก็มาหาคนนี้เขาเป็นคนที่มีตำแหน่งเป็นคนที่รวยนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักษาธรรมบัญญัติตั้งแต่เด็กๆเลย นะและเขามีความมั่นใจว่าเขาจะเป็นคนที่ดีแล้วก็หวังหวังชีวิตนิรันดร์ชีวิตหลังจากโลกนี้ไปเนี่ยฉะนั้นตั้งแต่เด็กๆเขาก็รู้จักธรรมบัญญัติแล้วก็ถือรักษาธรรมบัญญัติมาเป็นอย่างดี แต่วันหนึ่งอ่ะเขามาเจอพระเยซูแล้วเขาก็เห็นว่าพระองค์เนี่ยเป็นเป็นอาจารย์ที่เทศนาที่สอนพระวจนะคำของพระเจ้าแล้ว มีหลายคนที่แปลกประหลาดใจจากคำสอนของพระองค์นะครับชายคนนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับแต่ว่าในพระคัมภีร์เล่มหนึ่งเนี่ยบอกว่าคนนี้เข้ามาถึงพระเยซูแล้วเขาคุกเข่า แล้วก็ถามว่าท่านอาจารย์ผู้ประเสริฐข้าพเจ้าจะทำอย่างไรถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์นะครับ จากคำถามนี้ทำให้เราเห็นว่า เอ่อเขาเองเนี่ยพยายามทำพยายามทำแต่ในที่สุดเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มั่นใจและเมื่อเขามาเจอพระเยซูเขาเห็นพระองค์เป็นพระเจ้าเขาอาจจะเห็นพระองค์เป็นอาจารย์ที่เขาก็ยังไม่เห็นเป็นพระเจ้านะเขาเห็นเป็นอาจารย์ที่ ที่สามารถ ชี้ทางให้ได้เขาก็เลยถามเพื่อความแน่ใจอีกครั้งบอกว่า ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ในพระคัมภีร์ ภาษาอังกฤษนะครับบางฉบับแปลว่าข้าพเจ้าควรจะทำอย่างไรหรือข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์นะครับ แล้วก็พระเยซูก็ถามเขาว่าเขาทำบัญญัติเสร็จหรือยัง นะแต่บัญญัติสิบประการพวกเขาคนนี้ก็บอกว่าเขาอะทำตั้งแต่เด็กแล้ว เสร็จแล้วข้อยี่สิบสองนะครับบทที่สิบแปดข้อยี่สิบสองเมื่อพระเยซูทรงได้ยินอย่างนั้นแล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านยังขาดสิ่งหนึ่ง ขาดอยู่สิ่งหนึ่งอีกนิดเดียวอีกสิ่งหนึ่งนะครับก็คือจงไปขายสิ่งของทั้งหมดที่ท่านมีอยู่แล้วแจกจ่ายให้คนยากจนท่านถึงจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์แล้วจงกลับมาติดตามเรา นะครับ นั้น สิ่งหนึ่งตรงนี้นะมันเป็นสิ่งที่ที่หลายคนเนี่ยก็ก็สงสัยว่า เราเชื่อพระเยซูนะหลายคนพยายามมาโบสถ์หลายคนพยายาม รับใช้พระเจ้าหลายคนพยายามถวายหลายคนพยายามทำศาสนกิจแต่ว่า หลายคนที่ทำอย่างนี้แล้วก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีว่าตายแล้วจะได้รับชีวิตนิรันดร์หรือเปล่า แล้วก็บางคนก็พยายามถือรักษากฎเกณฑ์หรือแม้แต่คนที่คนที่ไม่รู้จักพระเยซูนะครับเขามีความเชื่อในศาสนาอื่นเขาก็พยายามถือรักษาศีลรักษารักษาอะไรความคุณงามความดีพยายามทำดีเพื่อจะ ไปถึงว่าชีวิตหลังความตายเนี่ยเขาจะสะดวกจะสบายจะไม่ต้องตกอยู่ในการพิพากษาหรือตกในบึงไฟนรกนั่นเองนะครับหลายคนก็แสวงหาสิ่งเหล่านี้และพยายามฉะนั้นจึงมีกฎเกณฑ์มีศาสนามีศีลธรรมมีจริยธรรมมีกฎหมายเพื่อป้องกันตัวเองอะไรประมาณแบบนี้เนาะ แต่ทีนี้เนี่ยจะต้องทำยังไงต่ออีกจะแน่ใจได้ยังไงนะครับนั้นพระคัมภีร์ก็บอกบอกว่า สุดท้ายเนี่ยก็คือก็ต้องติดตามพระองค์มาเป็นสาวกของพระองค์ กลับมาติดตามพระองค์แล้วก็เป็นสาวกของพระองค์นั่นหมายความว่าเขาต้องเชื่อพระเยซู นะเขาจำเป็นต้องเชื่อพระเยซูฉะนั้นในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับดร.แทมก็บอกว่าสิ่งที่เรา ขาดไปเนี่ยที่เราจะต้องทิ้งไปเนี่ยนะครับนั่นคือควรจะต้องทำอะไร เราจะต้องทำอะไรถึงเราถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ นะครับเราทำอะไรไม่ได้นะครับที่จะได้ชีวิตนิรันดร์เนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนบาป เพราะว่าเราเองเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เพราะว่าเราทำบาปอยู่แล้วพระคัมภีร์บอกค่าจ้างคือความบาป ค่าจ้างของความบาปคือความตายเราทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราคือ คือถ้าเราแบบรักษาธรรมบัญญัติเราก็รักษาไม่ได้หมดหรอกเพราะว่าเราทำบาปไปแล้วไง ฉะนั้นถามว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์เราทำไม่ได้ แต่พระเยซูได้พูดในข้อที่ ยี่ ยี่สิบเจ็ด บอกว่าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าทรงทำได้ นะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าพระคัมภีร์พระเยซูบอกว่าให้เราติดตามพระองค์เป็นสาวกของพระองค์ก็พอแล้วนะครับไอ้ส่วนอื่นที่จำเป็นจะต้องทำเนี่ยเราทำไม่ได้มีแต่พระเยพระเจ้าเนี่ยทำได้นะครับ นะสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ใช่ทำเพราะว่า คือเราต้องมองว่าเราไม่ทำเป็นกฎเราไม่ได้ทำศาสนาพิธีเป็นกฎหรือเป็นหน้าที่หรือเป็นหรือเป็นอะไร to do list ที่ต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างนี้เนาะแล้วบอกเราทำเสร็จแล้วแล้วเราคือสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย เราไม่ใช่อันนั้นนะการที่เราติดตามพระองค์เป็นสาวกของพระองค์แล้วเชื่อในพระองค์เนี่ยให้พระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเนี่ย มันไม่ได้มันไม่ได้บอกว่าต้องทำถึงแค่ไหนเพราะว่า ขณะที่เรามีชีวิตอยู่พระเจ้าจะทรงค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปเรื่อยๆ นะครับแต่สิ่งที่จะทำให้เราได้ชีวิตนิรันดร์จริงๆก็คือพระเยซูคริสต์ทำนะครับ นะในตอนข้างล่างเนี่ยนะพระองค์ก็บอกกับสาวกในข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่เนี่ยก็บอกกับสาวกบอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวบุตรมนุษย์เนี่ยนะจะต้องถูกมอบไว้กับคนต่างชาตินะแล้วก็พวกเขาจะเยาะเย้ยทำหยาบคายถ่มน้ำลายรดและโบยตีและฆ่าท่านและวันที่สามท่านจะเป็นขึ้นมาใหม่ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าจะทำให้เรามีชีวิตนิรันดร์นะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตนั่นก็คือการที่พระเยซูคริสต์มาตายแทนเราและพระองค์เนี่ย ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย นะครับพระองค์ชนะความตายพระองค์มาจ่ายค่าความผิดบาปให้เรา ฉะนั้นเราไม่สามารถด้วยพฤติกรรมของเรานะด้วยพฤติกรรมของเรานะด้วยความด้วยความตั้งใจของเราด้วยด้วยการประพฤติของเราเนี่ยเราทำไม่ได้หรอกมนุษย์ทำไม่ได้เพราะมนุษย์เกิดมาอยู่ในบาปอยู่แล้วแล้วมนุษย์ก็ทำบาปตั้งแต่เด็กๆเลย เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้เพราะนั้น พระเยซูก็บอกว่าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าทรงทำได้นั้นเราไม่ควรจะใช้คำว่าข้าพเจ้าควรจะทำอะไรอีกเพื่อจะได้รับชีวิตนิรันดร์ หมายความว่า ด้วยความสามารถของเราอะ ด้วยเงินทองของเราที่เรามีด้วยความสามารถที่เราด้วยความพยายามที่เรามีเราจะต้องทำดีแค่ไหนเราถึงจะได้รับชีวิตนิรันดร์คำตอบคือไม่มี สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการยอมสยบ ต่อพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าที่มาตายแทนเรา และพระองค์จ่ายค่าความผิดบาปให้กับเรา ดังนั้นพระเยซูบอกว่าไม่มีทางไหนไปถึงพระบิดา นอกจากจะมาทางพระองค์ดังนั้นพระองค์ทำให้เราเรียบร้อยในคริสต์มาสที่จะถึงเนี่ยทำให้เรารู้ว่า เราอย่าเราอย่าคิดกับพระเจ้าบอกว่าอันนี้นะผมทำไปแล้วนี้ผมทำไปแล้วถวายทรัพย์ก็ทำแล้วมาโบสถ์ก็ทำแล้วพระคัมภีร์ก็อ่านแล้วทุกอย่างก็ดีแล้วฉันควรจะได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วเพราะฉันเป็นคนดีแล้ว นะ ในข้อนี้คิดถึงคำอธิษฐานของของของเนี่ยข้างบนข้อเก้าเนี่ยบทที่สิบแปดข้อที่เก้าลงไปเนี่ยนะครับถึงข้อที่สิบสี่คำอธิษฐานของฟาริสีกับคนเก็บภาษีนะคนคนฟาริสีเนี่ยเขาเขาคิดว่าเขาทำได้เพราะเขาถืออดอาหารเขาอธิษฐานเขาอู้อวดคุณงานความดีต่อพระเจ้า แต่ในที่สุดเขาเข้ามาด้วยความโอ้อวดเนี่ยนะครับเขากลับออกไปเขาไม่ได้รับการ รับยกโทษจากพระเจ้าเพราะเขาก็ เป็นคนบาปอยู่แล้ว ส่วนคนเก็บภาษีเนี่ยเข้ามาด้วยท่าทีที่ที่โอ้โหชีวิตของเรามันแย่มากเลยต้องขอพระเจ้าเมตตาเขาจริงๆเลยนะครับแล้วเขาถ่อมใจแล้วเขาสารภาพบาปแล้วขอพระเจ้าเขารู้ว่าเขาไม่สมควรแต่พระเจ้าทรงเมตตาเขาและพระเยซูบอกว่าก่อนเนี้ยเขากลับออกไปนะเขาได้รับความรอด ฉะนั้น ไอ้คำถามที่ว่า อาจารย์ท่านผู้ประเสริฐข้าพเจ้าทำอย่างไรถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์เนี่ยเป็นคำถามที่กำลังบอกว่า ผมต้องทำถึงขนาดไหนผมจะต้องมีความสามารถขนาดไหนผมจะต้องอดทนขนาดไหนเหมือนฟาริสีที่พยายามอดอาหารอาทิตย์ละกี่วันอธิษฐานกลางถนนแล้วก็โอ้ทำตั้งหลายอย่างแล้วโอ้อวดตลอดแล้วเขาคิดว่าเขาทำได้นะเขาก็ทำได้อย่างนั้นจริงๆนะแต่พระเจ้าไม่เอาไงเพราะว่าเขาอยู่ในท่าทีที่โอ้อวดและมีหลายสิ่งที่เป็นบาปที่เขาพยายามปกปิด เพราะคนเราเป็นคนบาปอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับเราไม่ต้องเราไม่ต้องถามว่าข้าพเจ้าควรจะทำอย่างไรถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ในมุมที่บอกว่า ฉันจะพัฒนาความสามารถฉันจะทำเองฉันจะพระองค์บอกเงื่อนไขมาเลยเดี๋ยวฉันจะทำให้ คือถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีทางไม่มีนะครับ ดังนั้นพระเยซูจึงบอกกับผู้ชายคนนี้บอกว่าไปขายทุกสิ่ง แจกให้คนยากจนเสร็จแล้วเนี่ยตามพระองค์เป็นสาวกของพระองค์หมายถึงการให้เขาเชื่อในพระองค์และวางใจในพระองค์และยอมรับพระองค์เป็นพระเจ้า และเชื่อฟังพระองค์ติดตามพระองค์ตลอดทั้งชีวิตอืม ถึงตอนนั้นเนี่ยนะไม่ใช่พูดถึงว่าความสามารถของเราแล้วมันเป็นพระคุณของพระเจ้า ฉะนั้น สิ่งที่เป็นพระคุณของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ที่เราเองเนี่ยจะต้องซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้า การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์หรือมานมัสการพระองค์หรือถวายทรัพย์หรือร่วมพันธกิจหรือทำอะไรก็แล้วแต่เราทำเพราะว่าพระเจ้าของเราเราไม่ได้ทำเพราะว่าเราคิดว่าเราจะสามารถ ทำเสร็จแล้วเราจะสามารถเป็นคนที่เก่งที่สามารถเข้าสวรรค์ได้ไม่ใช่ แต่เราซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าและเรายอมเปลี่ยนชีวิตของเราอะเพราะพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเรา ดังนั้นสิ่งที่สิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ สิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าทรงทำได้นะครับฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาเราจริงๆนะครับที่เราเองจะใคร่ครวญแบบนี้ว่า ไม่เป็นไรเราพยายามมีชีวิตตามพระวจนะคำของพระองค์ไม่ได้ไม่เป็นไรพึ่งในพระคุณของพระองค์ พึ่งในฤทธิ์อำนาจของพระองค์พึ่งในพระเมตตาคุณของพระเจ้า นะครับพระเจ้าจะช่วยเราไม่ใช่เพราะเราทำได้ทุกข้อแต่เพราะพระเยซูคริสต์มีพระเมตตาคุณของพระองค์ตายแทนเราจากนั้นเรามอบชีวิตให้กับพระองค์ติดตามพระองค์ทั้งชีวิตเลย ฉะนั้นเราโยนคำว่าผมควรจะต้องทำอะไรอีกยังเหลืออะไรอีกที่ที่ยังไม่ได้ทำที่ต้องทำโยนอันนี้ทิ้งไป แต่ขอมอบสิทธิ์นี้ให้กับพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าพระองค์อยากให้ผมทำอะไรเราก็เปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ใช่เพื่อจะไปสวรรค์แต่เพราะเราเป็นประชากรของพระองค์แล้วเราเป็นประชากรสวรรค์แล้วเราทำเพราะว่าเราเป็นประชากรของพระองค์แล้ว นะครับขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะใคร่ครวญเรื่องนี้นะครับ เราทำเพราะเราเป็นประชากรของพระองค์แล้วเป็นประชากรสวรรค์แล้ว นะครับเราไม่ใช่จะทำเพื่อเราจะได้ไปสวรรค์ เราเชื่อเราก็ได้ไปแล้วเพราะว่าพระเจ้าทำให้ ดังนั้นขอพระเจ้าเมตตาและหนุนใจทุกคนที่เราจะตอบสนองพระคุณของพระเจ้าและซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์เรียนรู้พระเมตตาคุณของพระเจ้า ทีละวันทีละวันผ่านความจริงแห่งพระคำของพระองค์นะครับเราอธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระองค์ที่เมตตาเราและช่วยเหลือเราเพื่อเราจะได้เข้าใจพระคุณและความจริงโดยเฉพาะการที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราและทำให้เราได้รับความรอดที่พระองค์ต้องยอมเจ็บปวดยอมถูกข่มเหงยอมถูกถ่มน้ำลายยอมถูกใส่ร้ายยอมถูกเยาะเย้ย พระองค์ไม่ได้สมควรไม่ควรที่จะทำอย่างนั้น ฉะนั้นพระองค์ ก็ยังตายเพื่อเรา เพราะนั่นเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ เพราะว่านั่นเป็นสิ่งประเสริฐสุด นั้นขอพระเจ้าทรงช่วยที่เราจะมอบชีวิตให้กับพระองค์ และเราทำเพราะว่าน้ำพระทัยของพระองค์ประเสริฐสุดเราจึงมีชีวิตแบบที่พระเจ้าทรงพอพระทัย เพราะพระเจ้าทรงชำระโทษบาปของเราทั้งสิ้นและเรามีสิทธิ์ที่จะไปแผ่นดินของพระองค์เพราะเราเชื่อในพระองค์แล้ว ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราทั้งหลายทุกคนด้วยครับที่เราจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์มากขึ้นทุกวันทุกวัน ขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับแล้วก็ อย่าทำดีอย่าทำศาสนกิจเพื่อจะไปสวรรค์นะครับแต่เราต้องเชื่อพระเจ้าก่อนติดตามพระองค์เป็นสาวกของพระองค์ก่อนและเราเป็นชาวสวรรค์แล้วแล้วเราจะต้องเป็นคนแบบชาวสวรรค์นะครับขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับสวัสดีครับ